น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีค่ะนักเรียนม.1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราเจอกันเป็นคาบที่ 5 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือยังอยู่ในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัว2ตัวแปรนะคะ แต่วันนี้จะเป็นในลักษณะของการหาคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะ การหาคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรก็คือการหาค่าของ x กับ y นั่นเองว่าผลลัพธ์จากสมการที่โจทย์ให้เรามา2ตัวแปรนั้นคือตัวแปร x กับตัวแปร y สรุปแล้วค่า x กับค่า y นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรค่ะคำตอบของสมการคืออะไรจำได้ไหมคะคำตอบของสมการก็คือ ตัวแปรนะคะ ค่าของตัวแปรที่เราแทนค่าลงไปในสมการแล้วทำให้ค่านั้นเป็นจริงนั่นเองค่ะ น้องๆลองดูนะ พิจารณาสมการ 5x บวก 3y เท่ากับ 10 นะคะ ถ้ากำหนด x เป็น -1 นะคะ เราลองแทนค่าลงไปเลยค่ะ 5 นะคะ x ครูดาวแทนให้เป็น -1 ครูดาวเขียนแบบนี้หมายความว่ามันคูณกันอยู่นั่นเอง บวกกับ 3y เท่ากับ 10 เรามาหาค่า y เนาะ เพราะเรากำหนดค่า x ไปแล้วนะคะ 5 คูณกับ -1 ได้ -5 -5 บวก 3y เท่ากับ 10 นะคะ 3y อยู่เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ 10 -5 ย้ายข้างมากลายเป็นบวก 5 3y เลยเท่ากับ 15 3 กับ y คูณกันอยู่นะคะ y เดียวเท่ากับ 15 ส่วน 3 เอามาหารถูกไหมคะ3 1 3 3 5 15 y เดียวเลยเท่ากับ 5 โอเคไหมทีนี้เรามาเช็คคำตอบค่ะ ถ้า x เป็น -1 y เท่ากับ 5 จริงหรือเปล่านะคะ 5 อันนี้คือเช็คคำตอบนะคะ 5 x คือ -1 บวกกับ3 y คือ5เท่ากับ10นะคะน้องๆดูมองเห็นปะ มองเห็นเนาะ5คูณกับลบ1ได้ลบ5บวกกับ3คูณ5ได้15เท่ากับ10ลบ5บวก15ได้10ไหมได้10 10เท่ากับ10แสดงว่า x เท่ากับเท่าไหร่คะ x เป็นลบ1 y เลยเท่ากับ5นั่นเองครูดาวเขียนในรูปของคู่อันดับค่ะ x คือลบ1 y เท่ากับ5โอเคไหม โอเคนะทีนี้มาดู อันต่อไปนะคะพิจารณาสมการ 5x บวก 3y เท่ากับ10เหมือนเดิมเลยแต่เขาบอกว่าถ้ากำหนด x เป็น2เปลี่ยนเลข x นะคะ x เป็น2เราก็มาแทน x เป็น2เลย5นะคะ x เป็น2ก็วงเล็บ2บวก 3y เท่ากับ10มาหาค่า y ว่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ5คูณ2ได้10 10บวก 3y เท่ากับ10โอเคไหม 3y ก็จะเท่ากับ10บวกอยู่ย้ายข้างมาก็จะเท่ากับ10ลบ10อ่ะ 3y เลยเท่ากับ0 y เดียวเลยเท่ากับเท่าไหร่คะ y เดียว3คูณ อะไรเราได้0ก็คือ0ดังนั้น y เดียวเลยเท่ากับ0โอเคนะคะ ทีนี้ เราได้คำตอบ y เท่ากับ0แล้วเราลองมาเช็คคำตอบดูนะคะ เช็คคำตอบ แทน5 x เป็น2บวกกับ3 y เป็น0เราเขียนวงเล็บ0เท่ากับ10 5คูณ2ได้10 10บวก3คูณ0ได้0เท่ากับ10 10เท่ากับ10ถูกไหมคะ10เท่ากับ10เนาะดังนั้นนะคะ y เท่ากับ0ถูกต้องเรามาเขียนคู่อันดับกันค่ะ x เป็น2 y เลยเป็น0แบบนี้โอเคนะเข้าใจนะคะ อ่ะมาดู พิจารณาสมการ 5x บวก 3y เท่ากับ10ถ้ากำหนด x เป็น0นะคะถ้ากำหนด x เป็น0ครูดาวก็เขียนเลย 5 x เป็น0บวก 3y นะคะน้องๆทำความเข้าใจไปนะ ทำพร้อมกับครูดาวได้เลยนะคะ5คูณ0ได้0บวก 3y เท่ากับ10นะคะ 3y เท่ากับ10 y เดียวเลยเท่ากับ10ส่วน3 y เดียวเลยเท่ากับเท่าไหร่คะมันเป็นเศษเกินอยู่ครูดาวทำให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะคะ3 3 9เศษ1ส่วน3 3คูณ3ได้9 9บวก1เป็น10 10ส่วน3โอเคไหมทีนี้เรามาเช็คคำตอบแต่วิธีการเช็คคำตอบครูดาวจะใช้เศษเกินเช็คนะคะมันจะเช็คง่ายกว่า เช็คคำตอบ5 x คืออะไร x เป็น0บวกกับ3 y เมื่อกี้เราคิดได้10ส่วน3ใช่ไหมคะเราก็เขียนเลย10ส่วน3เท่ากับ10น้องๆดูนะ3คูณกับ10ส่วน3พี่ดาวตัดทอนได้ค่ะ3 1 3 3 1 3 1คูณ10ส่วน1ก็ได้10นะถูกไหม5คูณ0ได้0ก็ตัดทิ้งไปเลยถูกปะเพราะมันคือ0ตรงนี้ก็คือ10เท่ากับ10โอเคไหมคะน้องๆดังนั้น คำตอบ คู่อันดับคืออะไรคู่อันดับก็คือ x เป็น0 0กับ y เป็น3เศษ1ส่วน3โอเคไหมคะน้องๆ อ่ะทีนี้เราได้แล้วคู่อันดับลบ1 5ใช่ไหมคะ x y 0กับ3เศษ1ส่วน3นะคะแล้วก็2 0เราก็จะมา ทำเป็นกราฟกันค่ะ x คือลบ1เราก็มาดูที่แกน x นะคะ ชี้ไปที่ลบ1 y คือ5เราก็ลากขึ้นมา5คือตรงนี้ เราก็มาจุดลบ1 5นะคะ x คือ0 0อยู่ตรงนี้นะคะ y คือ3เศษ1ส่วน3เราก็มานับค่ะ1 2 3น้องๆเห็นช่อง1ช่องไหม1ช่อง1ขีดของครูดาวเนี่ยมันแบ่งเป็น3ช่องมันก็คือแบ่งเป็น3ส่วน3เศษ1ส่วน3เราก็มาดูที่3เศษ1ส่วน3ก็คือเอาไปแค่1ส่วนก็คือจุดอยู่ตรงนี้ x คือ0 y คือ3เศษ1ส่วน3นะคะ x คือ2 2อยู่ตรงนี้ y คือ0คืออยู่ตรงนี้ เราได้จุดมา3จุดนะคะแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดขีดค่ะน้องๆใช้ไม้บรรทัดขีดนะ ให้ตรงๆนะ น้องๆทราบไหมคะว่าจุดทุกจุดนะคะบนเส้นตรงเส้นนี้คือคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรโอเคไหมจริงๆน้องๆสามารถ แทนค่า x เป็นอะไรก็ได้ โอเคไหม แทนค่า x เป็น -1 แทนค่า x เป็น0แทนค่า x เป็น2หรือจะแทนค่า x เป็น1ก็ได้ คำตอบมันก็จะอยู่ในเส้นตรง เส้นนี้นะคะไม่ขึ้นไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะเป็นเส้นตรงนี่คือคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ดูคลิปจากครูดาวกันไปแล้ว การหาคำตอบของสมการก็คือการนำค่า x นะคะไปแทนในสมการก็จะออกมาในรูปของ ค่า x และก็ค่า y ถูกไหมคะแล้วเราดูว่า x ที่เราแทนเข้าไปนั้นได้ y เป็นอะไรบ้างใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูดาวของเรานำค่าที่ได้นั้นไปลงกราฟเลยนะคะแต่เดี๋ยว ครูจะให้แบบฝึกหัดให้กับพวกเรานะคะเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจแต่ว่าของครูนี้ไม่ต้องวาดกราฟนะคะให้นักเรียน หา แก้สมการ2ตัวแปรโดยการหาค่า x กับค่า y ออกมาให้ตอบเป็นคู่อันดับนะคะให้นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวอย่างไกด์ไลน์ได้ก็คือหน้า135จนถึงหน้า137นะคะ เดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้จบนะคะตอนท้ายเดี๋ยวครูจะมี กิจกรรมนะคะ2ข้อก็คือใบงานนั่นแหละก็คือให้พวกเราทำลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นะคะไม่ได้ยากคล้ายๆกับหน้า135ถึงหน้า137นะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะ